มาโตมาเที่ยวญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่นเพื่อนจะพูดว่าเซมาเซอะไร เซมาเซอ่ะ ภาษาบ้านเฮาก็สวัสดีจ้าพี่น้องปอป้าทุกคนเด้อ
EP 10 EP พิเศษ รีวิวมัญจาคีรีเข้ากรุงร้านโอชิเน่
เชฟบุญทัน
เอ้ ญี่ปุ่น มาโตมาเที่ยวญี่ปุ่น นี่เราก็ <laughs> มีโอกาสได้เข้าเมืองเนาะนะครับก็ เรา
มาเบิงสวนซากุระ
มาดูต้นซากุระ
มาเที่ยวไหนค่ะ ญี่ปุ่น
ใช่พามากินอาหารญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ มาที่ใน มหาลัยขอนแก่นนะครับ
ร้านนี้ชื่อร้าน
ชื่อลา
ที่นี่
โอชิเน่นะครับแล้วก็
โอชิ
โอชิเน่
นะคะ จะเป็นของร้านของเชฟกระทะเหล็กนะคะ
แต่
เชฟบุญพาดูข้างในกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับผม ตามมาเลยครับ
นะคะก็จะเข้าไปใน QR code นะคะ add ไลน์เข้าไปใน QR code แล้วเราก็จะสั่งอาหาร อยากได้อาหารอะไรจิ้มในนี้ได้เลยนะคะ เลือกได้เลย มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกเลย
เลือกได้นะครับ
ที่ตำหมกฮุงมาดัก
บุ
นี่จับแจกมาหน่อยนะที่ตำหมกฮุง
ก็ได้ออกจาก บ้านเรามาเนาะเข้าเมืองนะครับ วันนี้มาทำธุระก็
เข้าเมืองเข้าเมือง
วันนี้ ใช่วันนี้ก็เป็น EP ที่10นะครับ มารีวิว มาชิมดูเนาะว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับมาวันนี้มารีวิวในเมืองเลยนะครับ
อะไรผักส้มเกี้ยงเหรอ
อันนี้ตำหมกฮุง
ตำบักหุ่งเลย
ค่ะมีตำหมกฮุง
อ๋อ สมพักเซียน สมพัก ว่าจะโอเคบ่ สู่สมพักเซียนบ้านฮอได้บ่นะครับ
คือพ่อใหญ่หน่วยกินอาหารญี่ปุ่น
มันเป็นสมบัติเซียนดอก กิมจิ สมผักกาด
เป็นปลาดอลลี่ ย่างซีอิ๊ว
ครับผม
กินน้ำปลาแดกนะจ๊ะ ไม่กินปลา
ポテト、エスカレーター、アルコール、バレーボール、ベースボール、バスケットボール、ゴルフ、マクドナルド、グーグルトイレット、キットカット、ディズニーランド、タクシーがホテル、セブンイレブン、ミルク、バス、ビール。
แซ่บบ่เนาะ
แซ่บ
ภาษาญี่ปุ่นเพื่อนจะพูดว่าเซมาเซอะไร เซมาเซอ่ะ ภาษาบ้านเฮาก็สวัสดีจ้าพี่น้องปอป้าทุกคนเด้
ย่ามกินนะบ่ถามบ้านถามเมี่ยงเขาดอกสั่งเอาสั่งเอากิน
เบาโตไปจังใดครับไหวบ่ครับ
ไหวครับ ต้องเพิ่ม บอล ก็ดูฟิวอะไร
ก็เลยฟิว ก็เลยฟิว ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเคอร์ฟิวแก้ท้องอืด
เออเจ้าบ่ทันอิ่มอยู่ติป้า
อันนี้ก็ <clears throat> ชุดแรกหมดไปแล้วนะครับ
จะผ่านไป30 นาที
มันยังมีเวลา เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
แต่ท้องเรามันจะไม่มีเวลา
โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน มีก๊อก2ก๊อก3อีก
I love ROE soda. When you say わかりました I say Hitachi Toyota Kawasaki Nintendo Canon Sony Honda. I'm losing my way. Where should I go? Shinjuku so big. You speak Japan.
สำหรับของเฮาก็อิ่มหลายหลาย
อิ่มครับ
โอ้หลายค่ะ
ลูกหลาย
เป็นเมนูอาหารที่แบบแปลก
แหวกแนว
แหวกแนวแต่สำหรับบ่าวโตเพิ่นก็คือสีบ่แล้วอันซอยจุแล้วดอกจ้า
ก็ถ้าใครแวะมาเนาะ
อืม
ค่ะ
เออ
ก็มาได้ที่ร้าน
แหวกแนวสำหรับคนมันนอกคือเนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะเฮามีกิน
อืม
เออ
ครับ
หากินยากค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ส่วนมากสิมีแต่ซอยจุ
โอเคสำหรับนะคะ ผู้ใดอยากมาทานอาหารอยู่นี่นะคะก็มาได้ที่ร้าน
อ่า
ค่ะโอชิเน่
โอชิเน่นะคะ
ที่นี่
ค่ะ
สาขาขอนแก่น
อยู่ที่ไหนนะอยู่บริเวณไหน
อยู่หลังตลาด บล็อก62 62บล็อกค่ะ
เออ
62บล็อกนะคะ
อ่า
ร้านโอชิเน่อยู่ที่ตลาดบล็อก 62 นะคะ
อืม
หรือ search ใน Google อีหยังก็ได้เด้อ
อยู่หลังค่ะอยู่เป็นตลาด
ใกล้เส้น
บางคนบอกมันหลายมันสับสนเนี่ยมันจำอย่างได้จัง
กันสดา ครับผม
ค่ะ แล้วก็ของเฮานะคะ คลิปนี้ของเฮาก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเฮาชาวโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะคะ
ครับ
อยู่ช่อง YouTube แล้วก็ที่เพจโตโยต้าแก่นนครสาขามัญจาคีรีนะคะสำหรับมื้อนี้ชาวคณะขอลาไปก่อนนะคะ
อากาศ สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ มื้อแลงสิไปซอยจุกินนะ
อาชิเตอุริโยเด้อ